สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม H one Z one นะ ตอนนี้ H one Z one ได้อัปเดตใหม่นะ ผมเพิ่งรู้นะ เป้ามันเปลี่ยนแล้วก็มี H one Z one ไวรัสมา เมื่อก่อนมันมันจะไม่มีไวรัสนะ เดี๋ยวนี้มีการติดไวรัสนะ ตอนนี้เราอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ในป่า ขับอะไรได้บ้างวะ ขับหาอะไรไม่ได้ สเต็ปเลยนะ ฉีกเสื้อ ฉีกไม่ให้หมดกางเกงด้วย ทำที่โคเวอร์ ทำกระเป๋า ทำที่สะพายอะ เก็บเบอร์รี่ไปไว้กิน อัปเดตแมปมายัง ไม่มีแมปนะ ไม่มี ยังไม่มีแมปนะ ต้องไปดูในเว็บเหมือนเดิม ดูวิ่งไล่อะไรนักหนาวะ ซอมบี้ ตอนนี้แม่งติด ติดเชื้อแน่เลย ถ้าโดนอะไรพวกเนี้ย โดนซอมบี้กัดไม่รู้ติดเชื้อหรอ หมอวิ่งก้มหน้า เออแถวนี้ไม่ใช่หนุนปะเนี่ย เก็บบูสติกไว้เยอะๆ อันนี้บ้านพื้นใครวะ ขโมยอะ คนหรือผี อ๋อ ผี ดีโคเวอร์ดิ หน้าละมันต้องดีโคเวอร์หมดนะ ครับธนูให้หมด สงสัยคราวนี้วัคซีนมันจำเป็นแน่เลย วัคซีนไว้แก้ เกาะแม่งไม่ต้องเก็บแล้วมันไม่จำเป็น เฮ้ย ยิงไม่โดน <laughs> โคตรกาก เป็นเป้าแฉะงงกัน ก่อนเป็นเป้าจุดเล็กๆ มีซอมบี้นะเผื่อได้ของดี อ่าเผื่อคนไม่รู้นะ เปลี่ยนมุมมองกดตัวทีนะ เก็บ search รถ search รถ search เดี๋ยวเพื่อน ไม่มีอะไรเลย ไปดีกว่า แล้วหา scrap metal สักอัน ไม่มีเลย ทำไมมันถึงไม่มีวะ หลายคนเก็บไปหมดแล้ว แถวนี้แถวไหนวะเนี่ย น่าจะมีแมปให้ดูในเกม ที่เก็บไปเปิด อืมจะเข้าเมืองแล้ว ไหนได้ไม้สติ๊ก ไม้สติ๊ก เข้าป้อมตำรวจดีกว่าวะ ไปมาเราเราไปโบสถ์กันดีกว่า โบสถ์อาจจะมีลูกกระสุนกับปืน ผมเล่นเซิร์ฟคนไม่เยอะ เล่นมีเดียมพอละ เดี๋ยวตายหาหมด ตอนนี้มีบ้านด้วย เขา เขาบอกว่าเนี่ยชั้นสองจะมีลูกกระสุนปืนเยอะครับ ตรงนี้นะ หายไปไหนหมดวะ เฮ้ย มีอาวุธให้เราแล้ว กระสุน มองไม่ค่อยเห็นเลยภาพนี้ มืดตอนมืดนะ แต่ก็มืดไม่เท่าเกมรัดเนาะ อีโดดมาเจ็บอ่ะ ตรงนี้ผมจะได้เคยเจอปืนอ่ะ ทำไมไม่มีวะ ขวาเนี่ยนะ ปล่อยมันเดือดอัตโนมัติดีกว่า เหนื่อย เข้าป้อมตำรวจนะฮะ อยู่ที่เราจะตายหรือเปล่า เสียวอะ อ้าวเจอปืนแล้ว ป้อมตำรวจแม่งดรอปจากปืนกลหรือยังไง เห็นว่าปืน ผมมีกระสุนนัดเดียวเองอะ ของในตู้ดิ มีแต่เศษผ้า กล่องอาวุธแต่ทำไมไม่มีอาวุธวะ กระสุนสไนนะ ไม่ไม่มีปืนสไน สไนนี่ต้องหาตามบ้านหรือเปล่า ส่วนมากเจอตามบ้านนะ ไปดีกว่า ไปดีกว่า เอาวะดีไฟก็เปิด ขวานะ ใครมาจุดไฟมาเนี่ย กระสุน กระสุนอะไรวะ ไม่ใช่นี่หว่าไอ้เหี้ยตาฝาด นั่นไม่ใช่มันกระสุน จอผมมันมืดมองไม่เห็น ขวดเปล่า ขวดเปล่าไม่เอา โคบาโคบา อยากได้สไนจัง ขอสไนหน่อยนะก็มันกระสุนสไนดอกเอาเด็กกระสุนจัดกันดีกว่าดีกว่า เฮ้ยเห็นคนแล้ว มันข้ามไม่ได้ฮะ เปิดอยู่เลขสอง เลขสองกับสาม ล่วงครับ ล่วงครับผม เราฆ่ามันได้ฮะ มันมีสไนป์ มาเอาไอ้ที่ปืนคนนี้ทิ้งไว้เลยว่ะ มีลูกนัดเดียวช่างมัน มาเม็ดบอลเนี่ย อ่า ลวงลวงครับลวง ในที่สุดเราก็ได้สไนมาแล้ว เชี่ยอะไรวะ ซอมบี้เหรอ ซอมบี้เหรอ อยู่ไหน เสียงอยู่แถวนี้นะ อ๋อตอนนี้ก็มา ไปดีกว่า เดี๋ยวเข้าไป policeman นะ police station ในสั่งไว้ policeman เหี้ย โอ้โหคนมัว มีคนหรือเปล่า ถ้าตายนี่เสียดายมากผมเสียดายปืนอะ Police station เข้าทางไหนวะ ยังมีเสียงตึ้งตึ้ง มีคนนะ เกณฑ์ทำไมเช้า เช้ายากเช้าเย็นจัง โอ้กระสุนปืนอยู่ไหนครับ พวกมาร์เก็ตมันต้องมีนะกระสุนปืนแบบนี้ มีคนเก็บไปแล้วเหรอ อาหารนี่มันก็ยังติดเหมือนเดิม โอ้โหช่างแม่งช่างแม่งไม่เข้าอ่ะ ไปดีกว่า What? นี่ทอสมันปักได้ด้วยเหรอ เพิ่งเคยเห็นนั่นเนี่ย เราอยู่เพชรบุรีอยู่ กระสุนกระสุน เอาน้ำมา สรุปแล้วแม่งไม่มีกระสุนเลย เหี้ย เออ แต่ว่าผมพอแค่นี้ก่อนนะ ผมไม่ไหวนะ ผมมองไม่เห็นผมไม่ไหวแล้วมองไม่ค่อยจะเห็นเลย ว่าลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ